สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ แบบง่ายๆกันเลยค่ะ เป็นลายน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเราจะเหลือริบบิ้นไว้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเทปใสนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เส้นสีชมพู เราจะตัดริบบิ้นนะคะมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นนะคะ พับริบบิ้นลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ แบบนี้ แล้วก็รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เส้นสีเหลืองนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา สี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง คล้อง เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม คล้อง เส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆดึงออกมาลักษณะนี้แล้วก็ล้วงเอานะคะ ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ เข้าไปในห่วงค่ะ เส้นที่สามตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างค่ะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้วให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆก็สอดขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆสอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ ด้านบนก็สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นด้านขวามือเพื่อนๆก็สอดเข้าไปช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ฐานลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็จะมาทำมุมนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ มุมด้านข้างของตัวดอกนะคะ แล้วก็ จะจับนะคะ ลักษณะนี้ทำเส้นยาวด้านบนค่ะ พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วสอดตรงนี้เลย ช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ เราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เส้นที่สอง เพื่อนๆก็โค้งริบบิ้นนะคะ ลงมา พับลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ เส้นต่อไป เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดช่องด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ เหมือนเดิมนะคะ สอดช่องนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ ลักษณะนี้เลย ให้ได้ลักษณะนี้ ดึงทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็ดูมุมนะคะ มุมด้านข้างให้เท่าๆกันนะคะ จัดมุมให้เท่ากันค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราก็จะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ สี่เส้น มาสอดด้านล่างของเส้นสีชมพูค่ะ ให้เพื่อนๆจับลักษณะนี้ค่ะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ แล้วนำเส้นสั้นนะคะ มาสอดตรงนี้เลย ถ้าสอดยากเพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ เราจะได้สองเส้นคู่นะคะ แบบนี้ มุมของริบบิ้นนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ ก็จะมาชนกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ เวลาเราสอดนะคะ ทำเหมือนกันเลยทั้งสี่เส้นค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นต่อไปก็พับลงมานะคะ แล้วก็นำริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ มาสอดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ จัดเขาให้เท่าๆกันค่ะ ดูริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ เราจะได้สองเส้นคู่ลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นคู่ที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะจับคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ คู่ที่สองทับ คู่ที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ คู่ที่สามทับคู่ที่สองค่ะ คู่ที่สี่นะคะ ตรงนี้ทับคู่ที่ สามนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมา มือซ้ายจับประคองนะคะ ประคองแล้วก็ช่วยหมุนนะคะ พับลงมานะคะ แบบนี้ ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนิดนึงนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงค่ะ แล้วใช้นิ้วโป้งกดเกสรตรงนี้ลงเบาๆนะคะ หมุนนะคะ ดึงให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เกสรเราจะได้ไม่เด้งนะคะ ให้เพื่อนดึงประมาณหมุนประมาณหนึ่งรอบค่ะ ประมาณหนึ่งรอบหรือหนึ่งรอบครึ่งนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ ไว้ลักษณะนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้สีเหลืองนะคะ เหลือประมาณนี้นะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ เราจะทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็สอดนะคะ มุมนี้เลย ตรงมุมนี้เพื่อนๆก็ สอดนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แล้วก็ทำเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ เราจะทำเส้นสีเหลืองก่อน เส้นสีชมพูเราจะยังไม่ทำนะคะ แล้วก็ทำเส้นสีเหลืองเลยนะคะ พับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงมุมนี้เลย ถ้าสอดยากนะคะ เพื่อนๆก็ ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่มุมด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามค่ะ ทำเส้นสีเหลืองนะคะ แบบนี้เลย สอดนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แล้วก็สอดนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบช่วยนะคะ แล้วก็ จะดึงนะคะ เส้นสีเหลืองให้กระชับนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ริบบิ้นเส้นสีเหลืองค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกลีบนะคะ ทำกลีบด้านนอกนะคะ เพื่อนๆก็จับลักษณะนี้เลยนะคะ เราจะทำเส้นด้านบนค่ะ เส้นด้านบนซ้ายมือนะคะ ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ สอดนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้เลยด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ตรงนี้ก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราหมุนนะคะ หมุนเกสรแน่นนะคะ ตรงนี้ก็จะดึงยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงกลีบให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เส้นที่สองเพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ม้วนลงไปนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้เลย สอดตรงมุมด้านหน้านะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ ตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ดึงกลีบนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สามเพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้เลย สอดนะคะ สอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ
ใช้แหนบช่วยดันนะคะ
ให้กลีบปลายแหลมนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดนะคะ ด้านหน้าเลย ตรงนี้เลยนะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันทั้งสี่กลีบนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดนะคะ ริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ ตัดริบบิ้นเส้นสีเหลืองออกนะคะ เพื่อนๆก็จับนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พับริบบิ้นเส้นสีชมพูลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นเส้นสีเหลืองออกทั้งสี่เส้นนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็ตัดให้ชิดนะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบด้านนอกกันเลยนะคะ เราจะทำริบบิ้นนะคะ เส้นยาวนะคะ เส้นยาวนะคะ ตรงนี้เลยด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็ทำเส้นยาวด้านบนค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้เลยนะคะ เราก็จะมาสอดมุมที่สองนะคะ แล้วก็จะข้ามมุมนี้นะคะ มุมตรงนี้ ข้ามมุมนี้มาสอดมุมที่สองค่ะ สอดด้านล่างของกลีบที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แอดจะตัดริบบิ้นมาพอดีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆฝึกทำใหม่นะคะ สอดยากก็ให้เพื่อนๆนะคะ เพิ่มขนาดความยาวริบบิ้นนะคะ เป็น สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้นะคะ ดันกลีบนะคะ ตรงนี้จะสอดยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบขึ้นมานะคะ แล้วก็ ดันนะคะ ดันกลีบเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำเส้นที่สองนะคะ กลีบที่สองนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะซ้อนกันไปลักษณะนี้นะคะ ซ้อนด้านล่างของกลีบที่หนึ่งค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้แล้วสอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ แล้วก็ดันกลีบขึ้นมานะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ค่อยๆสอดนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดูกลีบให้เท่าๆกันค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ ซ้อนใต้กลีบที่สองค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ สอดตรงกลีบที่หนึ่งนะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ค่อยๆสอดค่ะ แล้วก็ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างเพื่อนๆก็ดันกลีบขึ้นมานะคะ แบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ช่วยดันกลีบนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นก็จัดกลีบนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงกลีบให้เท่าๆกันค่ะ ริบบิ้นนะคะ ที่แอดตัดนะคะ แอดจะตัดพอดีเลยนะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มขนาดความยาวของริบบิ้นได้นะคะ เพิ่มเป็น สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ ตรงนี้ออกนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ ตัดออกทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญที่หลังนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้สานลายขัดธรรมดานะคะ แบบนี้เลย สานลายขัดนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ เราก็จะใช้เทปใสนะคะ มาติดนะคะ ตรงนี้ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ ติดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบนะคะ แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กด